ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้มชมสวัสดีครับก็วันนี้นะครับมีเรื่องจะมาบอกคุณผู้ชมครับผมว่า เอ่อ ผมว่าผมจะปิด clan ครับ จะปิด clan YouTube PJtpe สักพักหนึ่งคุณผู้ชม ปิดสักช่วงเวลาหนึ่งถามว่าพี่ปิดทำไมครับพี่คือช่วงนี้ไม่มีอะไร คืออย่างที่เห็นคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะ รายชื่อสมาชิกใน clan ชมมีคนไม่ on หลายวันด้วยแต่ที่พี่ไม่เตะออกเพราะว่าคือ เอาตรงๆพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับแต่พี่แค่เข้ามา login ทุกวันเฉยๆพี่แค่พี่เข้าใจครับคนที่ไม่เล่นอ่ะคือไม่ใช่ว่ารหัสโดนแบนหรืออะไรหรอกแต่ว่าคือส่วนใหญ่อ่ะ คือถ้าหลายคนที่เล่นอยู่ก็น่าจะรู้คุณผู้ชมแล้วทัวร์นาเมนต์มันก็ไม่ได้ตลอดคุณผู้ชมพี่ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรพี่ก็เลยว่า เออพี่จะปิด clan แต่พี่จะไม่ยุบ clan นะพี่แค่ปิดเฉยๆปิดในความหมายของพี่ก็คือ อ่าช่วงนั้นพี่จะยกเลิกกฎคุณผู้ชมครับก็คือกฎที่ว่าไม่ on สองวันบินอ่ะ ตอนนี้มาเบื่อหยุดเล่นสองเดือนคุณผู้ชมก็คือปิดสักสองเดือนเกือบกฎที่ว่าไม่ on สองวันบินอ่ะพี่ยกเลิกตอนนี้คือใครที่อยู่ clan ก็คืออยู่ไปเฉยๆรับคนนะครับอยู่ไปเฉยๆแต่ว่าอยู่ไปเฉยๆนะอาจจะไม่ได้บัตรสร้างห้องไม่ได้อะไรคือ ถ้าอยากได้บัตรสร้างห้องอยากได้อะไรน้องต้องดูแลกันเองก่อนเพราะว่า พี่จะปิดยุติอะไรหลายอย่างในหลายแคนใน clan อะสักพักหนึ่งก่อนคุณผู้ชมครับคือแบบพี่ยัง login ทุกวันแต่ว่าพี่ไม่ค่อยเล่นจริงๆช่วงนี้เพราะว่าเหตุผลที่พี่ไม่ค่อยเล่นเอาเหตุผลเลยก็แล้วกันนะคุณผู้ชมเหตุผลหลักๆเลยคือหนึ่ง มันมีการแยกคอมกับมือถือถามว่าแยกคอมมือถือมันเป็นไรครับพี่พี่เล่นมือถือไม่ได้เหรอพี่เล่นมือถือได้ครับพี่สามารถเล่นในมือถือได้เพียงแต่ว่า มันไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน ไม่ใช่ว่าเออเฮ้ยเล่นในมือถือแล้วพี่เสียเปรียบแล้วพี่สู้ไม่ได้คือเล่นในมือถือพี่ก็สู้ได้คุณผู้ชมไม่งั้นพี่คงไม่ขึ้นแดงมาหรอกคุณผู้ชมอันนี้พี่ก็เล่นในมือถือครับ เพียงแต่ว่าคือ มันไม่สามารถเปิดสองจอได้คุณผู้ชมคือแบบ คือยังไงอะคือแบบ ถ้าอธิบายคือปกติอะเวลาพี่เล่นเกมอะ หรือถ้าเกิดไปช่วงนี้คือแบบว่าสุ่มทีมนานๆแล้วเจอเพื่อนคือแบบสุ่มทีมนานแล้วมันรู้สึกเบื่อหรือยังไงกันเลยคุณผู้ชมครับเวลาเล่นอะไรคนจะประสบปัญหาคือเล่นในคอมอะสุ่มทีมนานสองคือเจอโปรสามคือเจอคนเล่นสคริปต์แล้วก็ เล่นในโทรศัพท์ก็คือเจอสคริปต์บ้างอะไรบ้างคุณผู้ชมครับแล้วก็สุ่มทีมก็เร็วอยู่แต่ว่าไม่นานเท่าเนี่ยในคอมแต่ว่าคือแค่ว่าในโทรศัพท์อะมันไม่ค่อยสะดวกตรงนี้ว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่หูฟังอะมันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแต่ถ้าใส่หูฟังอะ มันก็จับไม่ค่อยถนัดคุณผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหตุผลหลักๆเลยที่พี่ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์เลยก็คือ พี่จะเปิดสองจอตลอดชมปกติอะเวลาพี่เล่นคอมอะพี่จะเปิดสองจอชมก็คือแบบว่าเวลาเล่นอะถ้าไม่ฟังเพลงไปด้วยเล่นไปด้วยแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้พี่ติดนิยายติดมังงะติดเมะพี่ก็จะเปิดดูเมะไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยแล้วก็หลักๆคือพี่จะฟังเมะหูหนึ่งแล้วก็พี่จะใส่ไว้นะฟังหูหนึ่งคือฟังเมะแล้วก็ เล่นเกมไปเลยชิวๆคุณผู้ชมไม่สนอะไรนะเท่าไหร่คุณผู้ชมแต่ว่าคือพี่ก็เล่นได้แรงอะไรอย่างนี้ก็ไปทั่วคุณผู้ชมซีซีแต่ว่าด้วยความที่ว่าแบบว่าตอนเนี้ยในคอมอ่ะ มันสุ่มทีมนานมากคือแบบนานคือไม่ใช่ว่าสุ่มทีม สุ่มแบบนานนานโคตรอะคือแบบจนเบื่อคุณผู้ชมบางทีมันเบื่อก็เลยแบบ เออรู้สึกไม่ค่อยอยากเล่นแต่พอมาเล่นในโทรศัพท์คือถ้าไม่เพ่งในโทรศัพท์จริงๆอะ มันก็คือมันเล่นไม่ได้คุณผู้ชมคือมันไม่สามารถเพ่งแบบสองจอได้คุณผู้ชมเพราะมันเป็นคอมมาคือจอมันใหญ่ไงพี่ก็เพ่งสองจอแล้วพี่ก็เล่นได้เลยคือแบบเล่นไปด้วยดูมังงะไปด้วยอะไรด้วยได้คุณผู้ชมครับแต่ว่าพอเป็นในโทรศัพท์แล้วมันทำสองอย่างไม่ได้พร้อมกันไม่ได้คุณผู้ชมคือแบบ มันก็เลยทำให้แบบว่าอืม มันไม่ค่อยสนุกเพราะว่า มันเมื่อก่อนคือแบบยังไงอะเดี๋ยวนี้ด้วยความที่ว่ามันสุ่มห้องนานด้วยแล้วก็อีกอย่างเกมมันเจอโปรเจออะไรเยอะด้วยบางทีมันหัวเสียด้วยอะไรด้วยก็เลย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกด้วยแล้วก็นั่นแหละพี่ก็เลย อืมติดมังงะติดเมะอะไรด้วยพี่ก็เลยว่าโอเค ก็เลยไม่ค่อยเล่นคุณผู้ชมครับนั่นแหละคือเหตุผลหลักเหตุผลหลักๆแต่ถามว่าพี่ทำคลิป Free Fire ไหมพี่ก็ยังทำอยู่คุณผู้ชมสิทธิ์ขั้นสูงพี่ก็ยังรับคุณผู้ชมพี่ยังทำยังเล่นอยู่บ้างคุณผู้ชมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่นบ่อยว่าวันหนึ่งพี่อาจไม่ได้เล่นแบบเป็นสิบสิบรอบเหมือนเมื่อก่อนคุณผู้ชมอาจจะเล่นแค่ว่าเก็บแดงเนี่ย rank หลักพี่เก็บแดงแต่ rank สี่สี่พี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยคุณผู้ชมเพราะว่ามันเล่นในคอมไม่ได้เล่นในโทรศัพท์อย่างเดียวเพราะคือปกติโทรศัพท์พี่อะ พี่ติดมังงะเรื่องนึงอยู่แล้วพี่ก็ฟังมังงะตลอดเลยเวลาพี่ทำงานก็คือพี่จะเหมือนฟังเพลงชมฟังแบบเขาเล่ามังงะอย่างเงี้ยตลอดเลยมันก็เลยทำให้ว่าเออโทรศัพท์แบตหมดตลอดเลยเวลาถึงตอนเย็นแล้วก็ ปกติเวลาพักส่วนใหญ่พี่จะอยู่หน้าคอมมากกว่าถ้าเกิดไม่เล่นในคอม ไปด้วยดูมังงะไปด้วย เล่นในโทรศัพท์แล้วดูมังงะมันก็ไม่รู้เรื่องดีเพราะว่าพี่ใส่หูฟังพี่ก็เลยว่าอืม ไม่ค่อยเล่นช่วงนี้คุณผู้ชมครับก็เลยว่าเอออาจจะ ยุบเออไม่ยุบอาจจะยุติการให้บริการเออยุติการทำแคนไปพักหนึ่งก่อนแต่ว่า YouTube พี่ยังทำคลิปอยู่คุณผู้ชมครับก็คือคลิปเกี่ยวกับเกม Free Fire ไม่ว่าจะเป็นคลิปสายฟรีคลิปกิจกรรมคลิปอะไรก็แล้วแต่พี่ยังเล่นแล้วก็ยังเติมอยู่เหมือนเดิมชมไหมเพราะว่าพี่มั่นใจว่า Free Fire ไม่ปิดแน่นอนพี่ยังเติมแบบแพ็ครายเดือนเติมอะไรอยู่คุณผู้ชมแล้วก็ยังเล่นอยู่คุณผู้ชมครับคือแบบว่าอาจจะมีรีวิวของหรือว่ามีเล่นกับคนอื่นบ้างเป็นบางเวลาคุณผู้ชมครับก็คือว่าอาจจะไม่ได้เล่นบ่อยแต่คือพี่ก็ยังเล่นอยู่คุณผู้ชมครับคือแบบถ้า rank ใหญ่รีไม่แน่อนาคตพี่อาจจะมาเล่นต่อคุณผู้ชมเพราะว่า rank ใหญ่อะมันสุ่มทีมง่ายกว่า rank สี่สี่คุณผู้ชม rank สี่สี่สุ่มทีมนานแล้วพี่ก็ขี้เกียจด้วยคุณผู้ชมนั่นแหละ ก็เลยว่าเออวันนี้ก็คือประกาศว่า ปิดแคนนะผู้ชมไม่ได้ยุบนะแค่ปิดคือปิดการให้บริการพักหนึ่งคือยังรับคนอยู่แต่ว่าคนที่อยู่ในแคนถ้าเกิดไม่ได้เล่นนานก็ไม่ต้องห่วงผู้ชมตอนนี้คือพี่คงไม่เตะใครออกเพราะว่าพี่ก็คงไม่ได้เล่นเหมือนกันชมก็คือแบบใครที่อยู่แคนที่อยากได้บัตรสร้างห้องก็ แยกย้ายกันหาแคนอื่นอยู่ก่อนได้ครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่คิดเรื่องบัตรสร้างห้องอยู่อยู่เฉยๆก็ อยู่ได้ผู้ชมครับแล้วก็พี่ยังเล่นอยู่ไหมก็เล่นบ้างผู้ชมแต่ว่าไม่เล่นบ่อยผู้ชมเพราะว่าถ้ามีกิจกรรมสายฟรีมาพี่จะเล่น คือมีกิจกรรมสายฟรีหรือกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเล่นแล้วต้องเล่นเพื่อจะได้ของอะไรเงี้ยเนี่ยกิจกรรมนี้โผล่มาปุ๊บเนี่ยพี่เล่นแน่ๆคุณผู้ชมเพราะว่าพี่ต้องการของฟรีนะผู้ชมแล้วก็กิจกรรมชุดอมวยกิจกรรมอะไรเงี้ยที่เข้ามาคือพี่เล่นหมดนะผู้ชมกิจกรรมพวกเนี้ย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่อยากได้พี่อยากสะสมไว้แต่แค่ว่าพี่ประกาศยุบแคนเอ้ยประกาศยุติการให้บริการแคนเพราะว่าพี่เห็นใจคนที่ว่าเออไม่ได้เล่นนานๆพี่เข้าใจว่าเออทำไมเหตุผล ที่คนไม่ค่อยได้เล่นกันอาจจะเป็นเพราะว่าหลายเหตุผลอาจจะมีจากหลายต่างกันคุณผู้ชม ผู้คนอาจจะมีเหตุผลต่างกันแต่เอาว่าอืมพี่เข้าใจแล้วกันก็เอาว่า มาประกาศเฉยๆว่าเออปิด clan นะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดเห็นใครไม่ on นานก็ไม่ต้องตกใจคุณผู้ชมก็คือ clan ปิดอยู่นะประมาณนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวจะโดนเตะออกจาก clan นะครับพี่ไม่เตะแน่นอนนะคุณผู้ชม เพราะว่าทั้งพี่ทั้งเสนาทั้งรักษาการ clan ก็รู้ดีว่าช่วงนี้ ติดเมะติดอย่างอื่นกันมากกว่า <laughs> ตามนั้นคุณผู้ชมครับประกาศปิด clan เฉยๆไปละ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าพี่ยังทำคลิปอยู่คุณผู้ชมครับยังสามารถดูได้ใครที่ยังเล่น Free Fire ก็สามารถดูคลิปกับพี่ได้แต่ว่าหลักๆปกติเดี๋ยวนี้พี่ติด มังงะเรื่องนึงอยู่แต่ว่าไม่แนะนำครับเพราะว่าพระเอกมัน มันไม่ควรเรียกว่าพระเอกมันควรเรียกว่าตัวโกงจริงๆจริงๆมันมันมันแบบมันสุดๆมากจริงๆ <laughs> ไปแล้วคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ